สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่เทิงป่าเทิงเขาคือเก่าครับ หาผักหวานครับพี่น้อง หาผักหวานครับผม ได้แล้วน้อยหนึงครับผม มันชมบรรยากาศเทิงเขานำกันครับผม เหี้ยแตกเหี้ยแตนกว่าจะขี่รถขึ้นมาฮอดพี่น้องเลย ไปครับลุย ลมไม่ว่อยเย็นสบายพี่น้องอยู่เทิงเขาครับผม บนป่าบนเขา หาผักหวานป่า ผู้ใดคิดฮอดบ้านฮอดซองบ่เนาะพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้าน หน้าเฮาก็ซ้ำนี่แหละครับผม หาอยู่หากินตามฤดูกาลไป ตามฤดูกาลปุ้ยพี่น้องเอ้ยตัวแรกต่อแรกบ่แม่นตัวแรกเว้ย ลิ้นพันกัน เบิ่งยอดอัวพี่น้องเนี่ย อู้ยมันสุดยอดดีๆครับผม ครับ เนี่ยพี่น้องเนาะผักหวานไฟใหม่เนาะจากผู้ใดจุดป่าเนาะ เฮาก็บ่ได้อยากให้จุดป่าหรอกครับ คุณครับทั้งพี่ไอ้กะ หาอยู่พุ่น พี่ไอ้ครับปุ่นพี่ชายอยู่พูนเห็นงุบงับงุบงับงุบงับอยู่ช่างพุ่น เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เก็บก่อนครับ เดี๋ยว ตีถุงบ่ได้ไหมพี่น้อง ตีถุงตีถุง เสียงอาจจะดังควักคักควักคักขึ้นมา สวัสดีครับผม หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับพี่น้อง มันสิได้ ผักหวานอ่อนได้ซ้ำนี่ นี่ผักหวานเถาครับผม กับบ่บ่ซ้ำเถาปานใดดอก ให้เบิ่งพี่น้อง ผักหวานยอด ยอดอ่อนครับผม เหลืองทองอลาม นี่ผักหวานแก ลวกจิ้มพริกปลาทูครับรุ่นนี้แซ่บคือเก่าครับผม เออ บรรยากาศเศร้าเมยพี่น้อง กลางโคกกลางป่าเสียงนก เสียงกาห้องเสียงแมงจักจั่นเล่ไล่ห้องเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพักเมยครับผม เจอกันไหมครับ มาผม โดนโดนถ่ายเถีย คุณนะ อารามเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ากระทุกลูกกับบอกย่างอ่อนย่างหัวอดเอาได้บ่เนาะ นี่พี่น้อง โอ้ยพองสีจักหาสิบต้นเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องเฮ็ดหยังหรอกเก็บผักหวานคือเก่านะพี่น้อง ยอดสวยๆงามๆ พี่ โอ้ยสุดยอด เออเอาในทิศ ผมว่ามันอัวดีไหม แล้วขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้อง พ่อโทรมาอีกแล้ว เก็บต่อพี่น้องเอา มือหนึ่งติดสายครับผม แม่ซื้อโทรศัพท์ไหมเรามันเฮ็ดแอปบ่ได้ให้นุกเฮ็ดให้แล้วมันเฮ็ดบ่ได้ นุกวานต้องไป แก่ยังไม่รู้ เด้อยู่อยู่ในนั้น แล้วเอาแล้วบ่ นี่อุ้ม ข่อยย่างมากข่อยว่าจะพักกระทุกลุก มึงไปเฮ็ดยังประสันวะมวย มาดงยับแย่ให้เฮ็ดยัง มาสอนมัน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเก็บบ่ถนัดมันสะ โอ้ย บรรยากาศม่นป่าเว้ยนี่ มนมันลูกเดียว เออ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 ตายบ่กู ตายบ่ตายบ่ นี่ก็ผักหวานตัว ผักหวานคือกันตัวพี่น้องเนี่ย สองยอดสามยอดเท่ากันเล่มพี่น้องเอ้ย นี่แม่ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป แชะ แชะ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผมเราก็เจออีกหนึ่งต้นครับผมต้นยอดมันพี่น้อง พูนพูนพูน เพิ่งก็มีเก็บเข้าเก็บพี่ไอ เก็บอย่างเดียว ไม่ไปเกี่ยวน้ำไผ่เหรอเฮา เก็บครับพี่น้องเก็บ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  มันโดนเถี่ยเอาเฉพาะ เออมาสูงแท้ เอื้อมไม่ถึง แม่นที่ต้นต่อหน่อยมันอยู่ ลีมันลงสิเลย โอ้ตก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 โอ้เสียดายเสียดาย เก็บพี่ไอเก็บโอ้ยลืมฮอตกล้องบัดนี้ ขอโทษด้วยท่านผู้ชมทั้งหลาย ใส่ถุงใส่ถุง <laughs> ต้นผักหวานใหญ่พี่น้องเอ้ย มดมีเจ้าของมดแดงเฝ้า โอ้มาเสียดายยอดเทิงๆเถอะเนาะกองมันลงมาโหลดไอ้ ตอนนี้เขาอยู่เทิงราคาพี่น้อง หาหน่อยๆโอ้นักต่ำ ขึ้นเอาเถอะเมทิศ จะได้ขึ้นต้นไม้เอาแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปมายืนตากแดดซะที่นี่ จนได้ปีนเอา สะอ่อนยอดมันอยู่เทิงๆ เห็นในพานเก็บก่อนพี่น้องขออนุญาตเศร้าเมียเลยพี่น้อง อีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ยปีนหิน เดี๋ยวเดี๋ยว หามึงยืนมันๆก่อน โอ้ย นี่พี่น้อง <coughs> ผักหวาน งามครับ เก็บซะก่อน อาจจะมีเสียงหอบเนี่ยพี่น้องเอ้ย แดดก็ฮ้อน ย่างก็ไกล น้ำหนักก็หลาย แต่น้ำหนักคนก็ร้อยสามสิบห้าโลแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บใส่ถุงดีๆก่อน โอ้จะถ่ายยัง ลืมเบิ่งกล่องมัวแต่มองยอดผักหวาน ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม